อะไรของคุณ ขอโทษนะคุณนักสืบจอห์นสันแต่ฉันไม่เข้าใจสัญญาณมือของคุณเลยสักอย่างเดียว
บอกว่ากูปวดฉี่
เอ้า
ฉี่จะแตกแล้ว
ก็ไปข้างถังขยะได้ไหม ฮะ
ขอบคุณมากอย่าเพิ่งบุกรอผมฉี่เสร็จก่อนนะ
มาทำงานทำไมไม่ขี้ไม่เยี่ยวมาให้เรียบร้อยวะ
เฮ้ย โอ้ย
เรียบร้อยโล่งแล้วโล่งแล้ว
อ้าวส่งสัญญาณอีกแล้ว คราวนี้ปวดขี้ป่ะ
ใครเปิดประตูไม่บอกกูก่อนแล้ว
โอ้โห
เอาไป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 เร็ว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 
เฮ้ย
เอาล่ะทุกคนหยุดนะหยุดเฉยๆอย่าขยับนะเฉยๆไว้ไอ้สารเลวไม่งั้นจะเป่าหัวหลุดนะ
โอ้ย อืม
ฉันบอกให้หยุดกันแล้วลดปืนลงซะแล้วยอมมอบตัวซะหน่อยดิแกเสร็จฉันแน่อยู่แล้วเบนซินฉันสอยตูดแกแน่
ไหนวะ
ไม่รู้ว่าพูดไปเรื่อยๆยังไง
เออ ในนี้ไม่มีใคร
อ้าวเหรอ
และมือฉันเริ่มจะเป็นตะคริวแล้วล่ะ
ใช่
เป็นตะคริวเหรอ
ผมก็เก่งเยี่ยวเหนียวเลยเนี่ย
ไม่มีใครเหรอ
อืม
แล้วเมื่อกี้กูพูดกับข้า เรื่องของมึงเฮ้ยฆ่ากับมันอีกแล้วนะเนี่ย